ต้องอุกอาจขนาดไหนถึงถูกศาลตัดสินจำคุก 900 กว่าปี กลางดึกณรัฐวิสคอนซินสหรัฐอเมริกา วัยรุ่นผิวดำล่อนจ้อนทั้งตัว วิ่งกระเซาะกระเซิงมาหารถตำรวจที่ริมถนน เขาละล่ำละลักบอกกับตำรวจว่า มีคนจะกินเขา บนข้อมือข้างหนึ่งของเขาถูกใส่กุญแจมือ ตำรวจตามเขามายังที่เกิดเหตุ กลิ่นประหลาดๆพุ่งเข้าปะทะหน้า ราวกับเดินเข้าสู่พิพิธภัณฑ์กายวิภาคสักแห่ง ตำรวจรุ่นเก่านายหนึ่งในทีมตกใจจนกรีดร้อง และฝันร้ายเรื่อยมานับจากนั้น จนต้องลาออก บุคคลที่ก่ออาชญากรรมร้ายแรงเช่นนี้ ตกลงแล้วคือใครกันแน่ เกิดอะไรขึ้นในช่วงชีวิตสั้นๆ ของอาชญากรต่อเนื่องรักร่วมเพศ สุดฉาวโฉ่ในประวัติศาสตร์อเมริกา สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับสู่สำนักสืบลับ เรื่องราวที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ คือชีวิตของปีศาจเจฟฟรีย์ ดาเมอร์ เจฟฟรีย์เกิดวันที่ 21 พฤษภาคม ปี 1960 ในครอบครัวชนชั้นกลางที่รัฐวิสคอนซิน สหรัฐอเมริกา ในตอนอายุ 4 ขวบ เจฟฟรีย์ต้องเข้าผ่าตัดไส้เลื่อน เรื่องดังกล่าวส่งผลต่อจิตใจของเขาเรื่องเพศสภาพในอนาคตไม่น้อย และเนื่องจากผ่านการย้ายบ้านเป็นประจำ เจฟฟรีย์จึงแทบจะไม่มีเพื่อนในวัยเด็กเลยทำให้เขาค่อยๆกลายเป็นคนเงียบไม่ชอบพูด ปกติเวลาที่ไม่มีเรื่องอะไร เขาจะเล่นตามลำพังภายในป่าเขาลำเนาไพร และที่นี่นั่นเองที่เจฟฟรีย์เรียนรู้การแยกชิ้นส่วนสิ่งมีชีวิต ลูกแมว ลูกนกที่ถูกฆ่าชีวิตไป จากความสนใจชั่วครู่ชั่วยามนับไม่ถ้วน พ่อของเจฟฟรีย์ยังปลื้มใจ นึกว่าไม่แน่ในอนาคต ลูกชายอาจจะกลายเป็นนักชีววิทยา ถึงขั้นที่ผู้เป็นพ่อลงมือสอนกายวิภาคให้ลูกชายด้วยตัวเอง ไม่รู้ว่าในอีกหลายปีต่อมา หลังจากที่เจฟฟรีย์ฆ่าชีวิตทั้ง 17 คนแล้ว จะนึกถึงการสอนของพ่อตัวเองบ้างไหม เวลาผ่านไปชั่วพริบตาเดียว เจฟฟรีย์ตัวน้อยก็เติบโตจนอายุได้ 14 ปี ในตอนนั้นเขามีความรับรู้เกี่ยวกับร่างกายตัวเองลึกซึ้งขึ้นแล้ว เขาเริ่มสังเกตเห็นว่า ตัวของเขาเหมือนจะไม่เข้ากับกฎธรรมชาติ เรื่องการดึงดูดเพศตรงข้าม แต่เวลาที่ข้างๆ มีเพื่อนนักเรียนชาย เขาจะรู้สึกหัวใจเต้นแรง แต่น่าเสียใจที่เจฟฟรีย์ไม่เคยคบหาเพื่อนแบบจริงๆ จังๆ มาก่อนเลยสักคนเดียว เพื่อนนักเรียนทุกคนของเขาเหมือนจะจงใจโดดเดี่ยวคนแปลกหน้าคนนี้เอาไว้ ต่อมาในภายหลังเจฟฟรีย์ก็หันมาชื่นชอบการดื่ม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี 1978 หลังจากที่เขาจบมัธยม เขาก็เริ่มติดสุราเมาหัวราน้ำ และในปีนั้นนั่นเอง เจฟฟรีย์ก็ได้ทดลองนัดเดทเป็นครั้งแรก เขาหมายตาหนุ่มผิวขาวคนหนึ่งชื่อว่าสตีฟ เจฟฟรีย์ชวนอีกฝ่ายมาเป็นแขกที่บ้าน โดยบอกว่าที่บ้านไม่มีใครอยู่ พวกเขาสองคนสามารถดื่มของดีๆ ฟังเพลงเพราะๆด้วยกันได้ หนุ่มสตีฟผู้อ่อนต่อโลกเลยตอบตกลงด้วยความยินดี ทั้งสองคนดื่มเล็กๆน้อยๆพร้อมกับฟังเพลง และพูดคุยเรื่องราวชีวิตด้วยกัน แต่เมื่อหลังจากที่เจฟฟรีย์เห็นว่าดื่มกันไปพอสมควรแล้ว และกำลังจะสานสัมพันธ์กันต่อ สตีฟกลับพรวดพราดลุกขึ้นยืนจะบอกลาเขา เจฟฟรีย์ทนไม่ได้ที่บรรยากาศซึ่งสร้างมาถึงจุดนี้ไม่ได้ง่ายๆ ต้องถูกทำลายลง เขาคิดว่าตัวเองต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อรั้งชายตรงหน้านี้เอาไว้ เจฟฟรีย์เลยแอบหยิบดัมเบลน้ำหนัก 10 กิโลกรัมขึ้นมา ทุบสตีฟจนสลบ พร้อมกับแยกชิ้นส่วนเขา เจฟฟรีย์ซึ่งมีอายุเพียงแค่ 18 ปี กลับลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างคุ้นเคยราวกับเป็นมืออาชีพ เจฟฟรีย์นำร่างของสตีฟไปฝังในป่าหลังบ้าน ซึ่งตรงนี้ต้องยอมรับว่าเขาจัดการได้เรียบร้อยหมดจดอย่างมาก ถึงขั้นที่ปกปิดเรื่องนี้ได้นานถึง 18 ปี กว่าที่มันจะได้รับการเปิดเผยจากตัวเขาเอง สำหรับประเด็นที่ว่าทำไมตำรวจอเมริกาถึงไม่ได้สืบสวนสอบสวน ค้นหาสตีฟที่หายตัวไปนั้น เราเองก็ไม่อาจทราบได้ แต่ที่แน่ๆก็คือ เพราะเหตุครั้งนี้ไม่ถูกจับได้ เลยทำให้เจฟฟรีย์ยิ่งแน่วแน่ในความคิดอันเลวร้ายมากขึ้น และในปี 1978 ปีเดียวกันนั่นเอง พ่อแม่ของเจฟฟรีย์ก็หย่าร้างกัน ในช่วงปลายปีดังกล่าว เจฟฟรีย์ซึ่งว่างงานก็เชื่อฟังคำแนะนำของพ่อให้เข้าไปเป็นทหาร เขาถูกส่งไปประจำการที่เยอรมนี เจฟฟรีย์อยู่ในกองทัพไม่ถึง 3 ปีก็ถูกเตะออกมา เพราะลำพังแค่เหล้าที่เขาดื่มใน 2 ปีนั้น ก็หล่อเลี้ยงตลาดสุราได้ทั้งตลาดแล้ว ในปี 1982 เจฟฟรีย์ย้ายไปอยู่บ้านคุณย่าของเขา ซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าว เขาเกือบจะเปลี่ยนแปลงความคิด โดยศรัทธาอันแรงกล้าของคุณย่าได้แล้ว เขาถึงกับเคยคิดจะหางานทำคบหาแฟนผู้หญิงและสร้างครอบครัว และชายหนุ่มคนนี้ก็ดูเหมือนจะกลับไปสู่ภาวะปกติจากการชี้นำข้างต้น จนกระทั่งเกิดเหตุบางอย่างขึ้นในเวลาต่อมา เจฟฟรีย์พบร่างผู้ชายที่เสียชีวิตแล้วอยู่บนเตียงในโมเทล ซึ่งเป็นเพื่อน drink อยู่กับเขาเมื่อคืน แต่ไม่ทราบว่าเพราะสาเหตุใดจู่ๆถึงได้มาเสียชีวิตอยู่ที่นั่น เจฟฟรีย์นำร่างของเขาใส่กระเป๋าเดินทางอย่างไม่รีบไม่ร้อนและใจเย็น เห็นได้ชัดว่าเขามีแผนที่เข้าท่าสำหรับตัวเขาหลังจากนี้ ซึ่งสำหรับเจฟฟรีย์หนุ่มโสดวัย 27 ปีนั้น ร่างของหนุ่มขนาดพอเหมาะพอดี สามารถนำมาทำได้หลาย ๆ เรื่อง ที่เพื่อนๆคิดนั้นถูกต้องแล้วครับ มันคือการกระทำสุดสะอิดสะเอียน และน่าละอายจริง ๆ หลังจากที่ได้ระบายความใคร่ของตัวเองออกมาหลายครั้ง เจฟฟรีย์นำเอาร่างที่เขาถูกใจร่างนั้น แยกชิ้นส่วนภายในห้องใต้ดินบ้านคุณย่า แล้วนำบางชิ้นส่วนไปทิ้งในป่ารกร้างไร้ผู้คน ช่วงเวลาหลังจากนั้นยังคงไม่มีตำรวจมาสอบปากคำเจฟฟรีย์ถึงเรื่องที่มีผู้ชายหายไป เขารู้ดีว่าตัวเองกระทำความผิดได้สำเร็จหมดจดเรียบร้อยอีกครั้งแล้ว เขาเคยพยายามไม่ใช้วิธีการสุดโต่งแบบนี้ มาเยียวยาความต้องการทางกายอยู่เหมือนกัน เขาเอาหุ่นผู้ชายตัวหนึ่งมาจากร้านเสื้อลำพังแค่สิ่งของไร้ชีวิตนี้ก็สามารถทำให้เขาอิ่มเอมได้ แต่ความสุขสมสวยงามนี้ก็ไม่ได้ยืนยงอยู่นานนัก เพราะไม่นานหลังจากนั้นย่าของเจฟฟรีย์ก็จับได้ว่าหลานชายตัวเองทำเรื่องดีงามเอาไว้ และสั่งให้เขาทำลายข้าวของต่างๆทิ้งทันที เขาเลยจำใจต้องทำลายหุ่นตัวโปรดทิ้งด้วยความเจ็บปวด และจากนั้นเป็นต้นมาเขาก็ได้รู้ว่าชีวิตนี้ของตัวเองไม่อาจเลิกก่อกรรมได้ เจฟฟรีย์จัดการกับร่างมนุษย์ภายในห้องใต้ดินบ้านย่าทั้งสิ้น3ราย และเพื่อเลี่ยงไม่ให้ถูกจับได้ เขาจึงมักรอให้ค่ำย่าเข้านอนแล้วเสียก่อนค่อยลงมือ เขาใช้อุปกรณ์แยกชิ้นส่วนแต่ละชิ้นแต่ละอันได้อย่างชำนาญ หากแต่เขาประเมินพลังการนอนหลับของย่าตัวเองสูงไป เพราะสุดท้ายแล้วผู้เป็นย่าก็อดรนทนไม่ได้ไล่เจฟฟรีย์ออกจากบ้าน จิตใจของเจฟฟรีย์จะต้องพังทลายอย่างแน่นอน เพราะแม้แต่ย่าที่เขาเคารพที่สุดในยามนี้ยังหักหลังเขา ในช่วงปลายปี 1988 เจฟฟรีย์เช่าแฟลตอยู่อาศัยชั่วคราว การอยู่คนเดียวคืออิสรภาพที่ยากจะหาได้ เขาเริ่มเข้าออกบางสถานที่ เช่นบาร์เกย์เป็นประจำสม่ำเสมอ และได้รู้จักกับชายที่ชื่อว่าแอนโทนีที่นั่น ทั้งคู่ชอบพอกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอหน้า และนัดกันไปเล่นโป๊กเกอร์ที่บ้านของเจฟฟรีย์ทันที หลังจากเกมเล็กๆแสนเร้าใจผ่านไปสักพัก เจฟฟรีย์ก็เริ่มแผนการทำร้ายคนของตัวเอง เขาใช้ของบางอย่างทำให้แอนโทนีสลบ ก่อนที่จะเก็บศีรษะของอีกฝ่ายเป็นคอลเลกชันของสะสมของตัวเอง เห็นได้ชัดว่าจุดประสงค์ในการก่อเหตุของเจฟฟรีย์คือเก็บกะโหลกดังกล่าวเป็นของสะสม สำหรับส่วนที่เหลือก็นำไปทิ้งในป่ารกร้าง หรือไม่ก็ตามบ่อขยะ ตลอด1 ปีกว่าหลังจากนั้น เขาสร้างแผนล่อหลอกผู้ชายมากกว่า10 คน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อล่าแต้ม แล้วตำรวจท้องที่ไม่เคยสงสัยเขาเลยสักนิดเดียวหรือ หากจะว่าไปเนื่องจากเจฟฟรีย์จัดการเรื่องราวได้หมดจดรวดเร็วว่องไว บวกกับความเป็นคนขาวและรักเพศเดียวกัน ตำรวจจึงไม่เคยสนใจการกระทำต่างๆของเขาเลยจริงๆ ความนิ่งขรึมและเป็นคนเปิดเผยของเจฟฟรีย์ไม่ใช่ภาพปีศาจชอบใช้ความรุนแรงในจินตนาการของใครหลายๆคน ความจริงแล้วเจฟฟรีย์ดูอบอุ่นอ่อนโยนและมั่นคงทางอารมณ์ สูง 183 เซนติเมตร ผมสีทอง ตาสีเขียวอมฟ้า มีรูปสมบัติที่ดี ยากที่ผู้คนจะเชื่อมโยงตัวเขาเข้ากับนิสัยวิตถารทำร้ายคนอื่นได้ บางทีมันอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่เขาไม่เคยถูกสอบสวนหรือสงสัยเลย เวลาที่ก่อเหตุแต่ละครั้ง แต่ความพลั้งเผลอสาเพร่าของตัวเจฟฟรีย์เองหลังจากนี้เป็นการเชิญตำรวจให้มาหาตัวเองถึงบ้าน คืนวันที่ 27 พฤษภาคม ปี 1991 เด็กหญิงสองคนพบผู้ชายเปลือยครึ่งท่อน บนระเบียงทางเดินแฟลต ครึ่งท่อนบนของเขาถูกห่อเอาไว้ มีของเหลวไม่ทราบชนิดติดอยู่บนขา สลบไสลโดยไม่ทราบสาเหตุ เด็กทั้งสองคนเห็นสภาพแล้ว จึงตัดสินใจแจ้งความ ในตอนที่ตำรวจรุดมาถึง เจฟฟรีย์กำลังพยายามลากชายคนดังกล่าวเข้าห้องตัวเอง เขาอ้างว่าชายที่หลับอยู่คนนี้เป็นคนรักของตัวเอง เมื่อครู่ทั้งสองคนดื่มมากไปหน่อย แล้วเล่นจนทะเลาะกันเล็กน้อย ไม่นึกว่าเรื่องเล็กๆนี้จะต้องรบกวนตำรวจด้วย ในเวลานั้นตำรวจยังได้กลิ่นเหม็นแปลกๆ จากในห้องของเจฟฟรีย์ด้วย แต่เนื่องจากตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ไม่เคยรู้ถึงเกมระหว่างชายรักร่วมเพศเหล่านี้ลำพังแค่ข้ออ้างง่ายๆของเจฟฟรีย์ไม่กี่คำ ตำรวจก็กลับแล้ว ในตอนนั้นลึกๆในใจเจฟฟรีย์ก็คงกลัวอยู่บ้าง เพราะไม่นึกว่าแค่ออกไปซื้อเหล้าแป๊บเดียว เกือบทำให้เหยื่อหนีไปเสียแล้ว หลังจากที่เขาปิดประตูห้องแล้ว จึงเริ่มเล่นกับชายผู้ซึ่งไม่ได้สติตรงหน้ารายนี้ทันที และหลังจากที่เล่นจนเหนื่อย ก็คร่าชีวิตเขาอย่างทารุณ ปล่อยให้เหยื่อจากโลกนี้ไปในที่สุด ตำรวจที่เพิ่งกลับออกไปไม่ได้รู้เลยสักนิดว่าพวกเขาพลาดอะไรเข้าให้แล้ว พวกเขายังมีแก่ใจพูดเล่นกับชายคนดังกล่าวด้วย ส่วนเด็กหญิงสองคนที่แจ้งความ พวกเขาได้แต่จำใจต้องเอ่ยอย่างเสียไม่ได้ว่าทำอย่างไรได้ล่ะ คนเขาเป็นผู้ใหญ่ คนเขากำลังเล่นเกมพิสดารพิสดารของตัวเองกันอยู่ เราเข้าไปยุ่งทางเลือกของคนอื่นไม่ได้ ซึ่งจริงๆ แล้วนั้น ชายหนุ่มที่ล้มลงขอความช่วยเหลือที่ระเบียงคนดังกล่าวอายุแค่ 14 ปี อีก 2 เดือนต่อมา เจฟฟรีย์ก็เล็งเด็กหนุ่มผิวดำอีกคน เขามีชื่อว่าเทรซี่ หุ่นของเขาแม้จะไม่กำยำล่ำสัน แต่ก็มีพละกำลังพอตัว เจฟฟรีย์ชวนเขามาดูหนังด้วยกัน ถ่ายรูปเล่นกันที่แฟลต และที่สำคัญก็คือ หลังจากเสร็จกิจแล้ว เขายังให้ค่าเหนื่อยเทรซี่ก้อนหนึ่งด้วย ธุรกิจที่ทำเงินได้เพียงแค่นอนมาอยู่ตรงหน้า จะมีสักกี่คนที่ไม่หวั่นไหว เทรซี่เลยมาที่แฟลตของเจฟฟรีย์ แต่เพียงแค่เข้าห้อง เขาก็ได้กลิ่นตุ่ๆแล้ว โดยเฉพาะหลังจากที่เจฟฟรีย์ปิดล็อกประตูห้องอย่างช่ำชอง ภายในใจของเทรซี่ก็ชักจะอดหวั่นๆขึ้นมาไม่ได้ ทั้งคู่ดูหนัง The Exorcist ด้วยกัน ในเวลานั้นเทรซี่ไหวตัวปฏิเสธเหล้าที่เจฟฟรีย์ส่งมาให้ ก่อนที่เจฟฟรีย์จะสั่งให้เขาถอดเสื้อผ้า และควักกล้องออกมารัวชัตเตอร์ถ่ายเหยื่อตรงหน้า ตามมาด้วยเรื่องราวต่างๆ รวมถึงความปรารถนาทางอารมณ์ เจฟฟรีย์ใส่กุญแจมือเทรซี่ เขาพูดแนบอกของเทรซี่ว่า ผมอยากกินหัวใจคุณให้เกลี้ยงจัง ประโยคดังกล่าวเล่นเอาเทรซี่สะดุ้งโหยง เจฟฟรีย์ค่อยๆ ชักของบางอย่างออกมากวัดแกว่งอยู่ตรงหน้าเทรซี่ และเพื่อเอาชีวิตรอด เทรซี่ยอมขัดขืนสุดกำลังเป็นธรรมดา ท่ามกลางความวุ่นวายนั้น เทรซี่ก็คว่ำเจฟฟรีย์ลงกับพื้นได้ เขารีบตะลีตะลานเปิดประตูหนีออกจากแฟลต และความประจวบเหมาะก็คือ เขาเจอตำรวจสองสามนายอยู่ที่ใต้ตึกพอดี เทรซี่พนมมือคุกเข่าเล่าว่ามีชายผิวขาววิตถารจะทำร้ายเขา ตำรวจจึงรีบรุดไปที่ห้องของเจฟฟรีย์เลยได้คลี่คลายคดีใหญ่ช็อกโลกคดีนี้ จากการคำนวณนับคร่าวๆ ผู้ชายที่ถูกเจฟฟรีย์ฆ่าชีวิตไปมีประมาณ 17 ราย หลังจากถูกจับแล้ว เจฟฟรีย์ให้ความร่วมมือในการสอบปากคำอย่างน่าประหลาด ตำรวจถามอะไรเขาก็ตอบ ไม่ปิดบังเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ถึงจะเป็นแบบนี้ เขาก็ไม่ได้รับโอกาสในการอภัยโทษหรือลดโทษแต่ประการใด เพราะในท้ายที่สุดศาลท้องถิ่นก็ตัดสินลงโทษจำคุกเขา 957 ปี ในตอนแรกยังคิดว่าเจฟฟรีย์จะว่านอนสอนง่ายอยู่ในเรือนจำ แต่ดูเหมือนว่าสวรรค์จะไม่อยากมอบโอกาสนั้นให้กับเขา เพราะในวันที่ 28 พฤศจิกายน ปี 1994 2 ปีหลังจากที่เขาเข้าคุก ในระหว่างที่เจฟฟรีย์อยู่เวรประจำวันกับชายผิวดำคนหนึ่ง ก็พูดจาว่าร้ายทีเล่นทีจริงกับชายคนนั้นทำให้ชายคนดังกล่าวโมโห และจับเจฟฟรีย์ทุ่มใส่ฝาผนังเรือนจำราวกับเป็นดัมเบล ความบังเอิญอยู่ตรงที่ครั้งแรกที่เจฟฟรีย์ทำร้ายคนอื่นก็ใช้ดัมเบลเช่นเดียวกัน นี่คือกรรมตามสนองอย่างแท้จริง นับได้ว่าอาชญากรผู้ที่ซาตานยังต้องเรียกพี่รายนี้ ได้จบชีวิตอันแสนเลวร้ายลงตรงนี้นี่เอง เจฟฟรีย์เคยยอมรับเองว่าเขาไม่เคยรักเหยื่อคนไหนเลย และไม่คิดคบหาอยู่กินกับเหยื่อคนไหนด้วย จากความทรงจำของตำรวจเจ้าของคดี จริงๆ แล้วเจฟฟรีย์ค่อนข้างฮอตมาก เพราะรูปลักษณ์ที่สูงใหญ่หล่อเหลา เขาไม่เคยขาดคู่นอนเลย แต่เขาก็ไม่ได้ทำร้ายคนทุกคนที่เขาเดทด้วย แต่เขาเลือก เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้มีความเข้าอกเข้าใจแบบคนปกติ และไม่รู้จักคำว่ารักคืออะไร มิตรภาพคืออะไร ดังนั้นถ้าบอกว่าการที่เขาทำร้ายคนอื่น ก็เพื่อไม่ให้อีกฝ่ายหนีจากไป มูลเหตุจูงใจดังกล่าวมันจึงไม่ถูกต้อง เพราะดูเหมือนเจฟฟรีย์จะเอาการทำลายชีวิตคนอื่นเป็นงานอดิเรก ความเลวร้ายของเจฟฟรีย์เกิดขึ้นจากการเลี้ยงดู หรือติดตัวมาแต่กำเนิดนั้นไม่ใช่สิ่งสำคัญ เราไม่จำเป็นต้องไปทำความเข้าใจ หรืออธิบายประเด็นนี้ ปล่อยให้เขามลายไปกับฝุ่นผงในประวัติศาสตร์น่าจะดีกว่า ถึงจะเป็นการเคารพต่อผู้สูญเสีย ขณะเดียวกันก็ขอย้ำเตือนเราทุกคนว่า ให้ระวังบุคคลที่โหดร้ายทารุณกับสัตว์ด้วย เนื่องจากความเลวร้ายของเจฟฟรีย์ได้เริ่มต้นจากจุดนั้น ที่น่าสงสารก็คือบรรดาญาติๆของเหยื่อ เนื่องจากเจฟฟรีย์ไม่มีทรัพย์มรดก พวกเขาจึงไม่ได้รับเงินชดเชยมากนัก จากการสูญเสีย ผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนในขณะนั้นจึงคิดหนทางขึ้นมา โดยสั่งให้นำอายัดอุปกรณ์ก่อคดีที่ค้นได้ในห้องของเจฟฟรีย์กับของสะสมของเขาออกขายทอดตลาด เพื่อนำเงินมาเฉลี่ยให้กับญาติของเหยื่อ ในตอนนี้จึงมีผู้ใจบุญรายหนึ่ง เป็นแกนนำระดมทุนได้ 400,000 ดอลลาร์สหรัฐ ซื้อข้าวของที่แปดเปื้อนเหล่านี้ พร้อมรวบรวมพวกมันไปทำลายทิ้ง เรื่องดังกล่าวจึงเป็นการยุติคดีในที่สุด และทำให้ชาวโลกได้รับรู้ว่า เบื้องหลังของคดีโหดเหี้ยมคดีนี้ โลกของเรายังมีความเอื้ออารีอยู่ ผู้คนส่วนใหญ่ยังจิตใจดีงาม และใช้พลังแห่งศรัทธาในความดีเผชิญหน้ากับโลกใบนี้ เอาล่ะครับ เรื่องราวของวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ทุกคนคิดเห็นกันอย่างไร เข้ามาคอมเมนต์แชร์ความเห็นกันได้ และหากชื่นชอบรายการของเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แรงสนับสนุนของทุกคนคือพลังขับเคลื่อนของเรา ที่นี่คือสำนักสืบลับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ